เอาละนะ อมอันนี้ไว้ในปากครับ แล้วก็ลองดื่มเข้าไปดูครับ109เข้าไปครับ อะฉันรู้สึก ฉันน่ะรู้สึก ฮะ ฉันดื่มไม่ได้ ฉันดื่มไม่ได้ งั้นเอาออกครับ เอาก็ดื่มได้ปกตินี่ครับ เอาแล้วมีไว้ทำไมครับเนี่ย เอ๊ะผมงงอ่ะ <laughs> แล้วจะมี 402 ไว้ทำไมครับ ประมาณว่าไอหินก้อนนี้นะครับนะ หนัก 4 กิโลกรัม คุณลองนึกภาพดูนะครับว่าเราเอาจะบอกว่าเนื้อหมูหนัก 4 กิโลกรัม ผมว่าคนก็คงนึกภาพไม่ออกนะที่คลาสดีของเราคนนี้อมเอาไว้อะครับผม แล้วก็ดื่มน้ำไม่ได้ ผมถามหน่อยครับ ของที่มันอุดปากขนาดนั้นจะดื่มน้ำได้ไหมล่ะ เนาะ เอ๊ะผมเริ่มงงแล้วว่าแล้วตรงเขาจะเพิ่ม 402 เข้ามาทำไมครับเนี่ย แล้วผมรู้สึกว่าไอ้เจ้ากำไลที่ผมสวมนะครับ ตัว 1033 เนี่ย มันจะคอยส่งเสียงเตือนตลอดเวลาครับผมว่าถ้าแถวนี้เนี่ยมี SCP อันตรายอยู่นะครับนะ ผมว่าน่าจะเกี่ยวกันนะไม่งั้นมันไม่ร้องเตือนนะครับนะ เนี่ยครับผมไอเสียงวึงวังวึงวังที่คุณผู้ชมกำลังได้ยินอยู่นะครับเนี่ย เดี๋ยวมี SCP อีกตัวหนึ่งที่ผมลืมไปเก็บมาครับ เดี๋ยวเราไปเก็บมาเลยครับ อ้าว ทุกคนบั๊กตกพื้นไปแล้วครับ สงสัยใช้งานบ่อยเกินไปครับ อันนี้เป็นหนึ่งใน SCP ที่มีประโยชน์อีกตัวหนึ่งนะครับนะ Sorry I got it serious เมนาดเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ผมเจอหลักฐานแล้วครับ อ๋อ โอเคครับผมได้คำตอบแล้วครับผมว่าเกิดอะไรขึ้นกับสถาบันแห่งนี้ครับ สรุปก็คือว่าด็อกเตอร์เมนาดนี่แหละครับผมเป็นตัวร้ายครับผม แต่ว่า เราเจอแขนของด็อกเตอร์เมนาดนะครับเขาอาจจะไม่รอดก็ได้ครับผมนะ มันจะมีเหตุการณ์อยู่ครับผม คืออย่างนี้ครับ คือผมไปเจอแชทการคุยกันกับ 079 ในไลฟ์ที่ผ่านๆมาไงครับผม แล้วเหมือนกับว่าจะเป็นไลฟ์ของดรเมนาดพอผมไปในวิกิพีเดียแล้วไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเขาก็บอกว่าเป็นดรเมนาดนะครับนะ ดรเมนาดเนี่ย 05 หนีออกไปแล้วครับผม 005 ความสามารถของมันคืออะไรครับ มันจะเป็นกุญแจที่สามารถเอาไปเปิดประตูที่ไหนก็ได้ครับผม ไม่ว่าจะเป็นประตูที่มีการใส่คีย์การ์ด มีการใส่ passcode มีการใส่ ระบบความปลอดภัยอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือมันก็ล็อกด้วยตัวของมันเองนะครับ ถ้าเอาเจ้า 005 เนี่ยไปแตะนะครับผม มันจะเปิดอัตโนมัติเลยครับ แปลว่าก็คือเมนานี่เองครับผม เป็นคนที่อาจจะเป็นหนอนบ่อนไส้ของ SCP นี่เองครับผมนะ อันนี้น่าจะเป็นส่วนของเนื้อเรื่องที่เอามาเติมเต็มในเวอร์ชัน Ultimate ปัจจุบันนี้นี่เองครับ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ อย่างนี้นี่เองครับ แล้วอุตส่าห์ลงชื่อ แล้วคำว่าไซรัสนี่คืออะไรครับนี่ SIRST เนี่ย แล้วตอนที่ไฟกระตุกในตอนแรกจำได้ไหมครับที่ scp 173 หนีออกมาได้อะครับ นั่นแหละครับก็เป็นฝีมือของดรเมนาดเหมือนกันครับผม เฮ้ย นายจะมาร่วมงานพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับระบบรักษาความปลอดภัยเช้านี้ไหมวะ ขอโทษนะ ฉันขอผ่านแล้วกันนะ แล้วก็ถามหน่อยสิ ฉันน่ะอยากได้โค้ดประตูของแกว่ะ เฮ้ย ฉันเองก็ยังไม่ได้โค้ดใหม่ในการเข้าห้องที่เป็นมีความปลอดภัยสูงเลยนะ ฉันก็ยังไม่รู้เหตุผลเหมือนกัน ที่แน่ๆก็คือว่าฉันคิดว่าฉันจะไปเอามันเองละกัน ถ้าเกิดว่าเขาไม่เอามาให้ฉันนะนายเองก็เหมือนกันเถอะอย่ามัวแต่มาขอเองเหอะ หัดมาเองด้วยตัวเองบ้างสิ ไม่ออกจริงๆเลยว่า ระบบการรักษาความปลอดภัยใหม่จะเป็นยังไงกันละเนี่ย Cluster โอ้โห than the one before แค่นี้มันก็ยังล้มเหลวไม่มากพออีกเหรอวะเนี่ย เฮ้ย คุยกันหน่อยสิเฮ้ย แต่จะอะไรก็ช่างเหอะ ไอ้เรื่องโค้ดที่ฉันขอน่ะ ว่ากันตามตรงนั้น ฉันไม่อยากจะไปเอาด้วยตัวเองหรอกนะว่ากันตามตรง อย่าบอกสิว่านายเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ นายกำลังจะบอกว่านายสามารถผ่านเส้นทางซ่อมบำรุงโดยที่ไม่ต้องผ่านระบบรักษาความปลอดภัยอะไรได้เลยใช่ไหมน่ะ ถูกต้อง ก็มันเป็นอย่างนั้นนี่ ฉันก็ไม่เข้าใจไงว่ามัน เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีสมาธิเลยครับ ฉันไม่อยากจะทำมันอย่างนั้นอีกแล้วนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่การันตีความปลอดภัยเลยแล้วกันอ่ะ so เอาเป็นว่าขอโค้ดมาให้ได้หรือยังเนี่ย อีกไม่นานหรอก เดี๋ยวฉันก็คงจะส่งรหัสไปให้นายอ่ะนะ ก็คงจะหลังจบงานประชุมนั่นแหละ I will เดี๋ยวฉันจะรอไปฉันคงจะต้องรอเกอร์เป็นชั่วโมงเลยละมั้งเนี่ยกว่าจะได้โค้ดอ่ะ เฮ้ยไร้สาระซิดีเลยแฟรงกิน ชื่อแฟรงกินนี่โผล่มาอีกแล้วนะครับนะเอาเวลาไปเข้ารหัสกันอยู่เรื่องไงเนี่ยกว่ามันจะได้ออกมาเนี่ยฮะทำไมมันใช้เวลาเป็นชั่วโมงกันจัง ก็เอาเป็นว่า เดี๋ยวฉันจะไปพูดกับเจ้านายให้โอเคไหมเลิกประท้วงกันได้แล้วเนี่ย แล้วก็คงจะไม่มีโอกาสที่ได้กลับไปเป็นปกติแล้วละมั้งนี่ถ้าเรามาทำงานกันอยู่ที่เนี่ย ฉันว่าเขาคงที่จะมีเหตุผลของเขาแหละนะ ใช่เขามีเหตุผลนะ อันนี้ก็คงจะพูดบ่นถึงเจ้านายแหละครับ แล้วมาพูดถึงผ่านคอมบริษัทเนี่ยนะครับ อารมณ์แบบว่าไลน์คุยกันผ่านบริษัท แล้วคุยกันโดยที่แบบว่าทุกคนเห็นกันหมดนะครับเนี่ย Anyway, I have some work to do now. สั้นๆเลยก็คือว่าตอนนี้นะครับ ตัวของโค้ดเนี่ยมันมี 2 ที่นั่นแหละก็คือโค้ดตัวแรกก็คืออยู่ตรงนี้แหละครับผมนะเหมือนเพื่อนเขาจดเอาไว้แหละครับแล้วทีนี้เพื่อนก็กักเอาไว้ไงครับผมว่าเฮ้ยคือไอ้โค้ดอ่ะก็อยากจะให้แกอยู่หรอกแต่ว่าแกน่ะไม่ยอมเอาโค้ดใหม่มาให้ หรือว่าไม่ยอมบอกเหมือนกันไงต่างคนต่างแบบว่าขี้เกียจไปเอาโค้ดนะครับเหตุผลก็มีเหมือนกันเพราะว่ามันจะต้องฝ่าระบบรักษาความปลอดภัย แล้วก็จะต้องเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงผ่าน SCP หลาย ๆ ตัวอะไรประมาณนี้ครับเขาเลยไม่อยากจะผ่านไปนั่นเองครับ